ละเท่าไหร่ เดือนละเท่าไหร่ ฝากถามเนาะค่ะ อยากรู้ จะได้เก็บเป็นความรู้ว่าเมืองไทยกับบ้านที่เนี่ย ค่าใช้จ่ายเท่ากันไหม
นึ่งข้าว สิกินตำแตงจ้า พี่น้องดูค่ะ ข้าวนึ่งข้าวก่ำจ้า ป่ะ ไปกินข้าว เสร็จแล้ว เมนูอาหารเราเย็นนี้บ่ายๆ นะคะ น่ากินมาก
บรรยากาศดีมาก กางร่ม พ่อใหญ่บ่อยู่ ไปงานวันเกิด กินคนเดียวแซ่บ มี
คนถามว่าใช้เงินวันละกี่บาท อยู่ต่างประเทศใช้เงินหนึ่งวันเราใช้อะไรบ้างเนาะ ก็นั่นแหละค่ะ ค่าใช้จ่ายมันก็มีจิปาถะเนาะ เราจะใช้จ่าย ส่วนมากเราจะใช้วันหยุด วันธรรมดาเราก็คือวันธรรมดาไม่ ก็คือไม่ค่อยได้จ่าย จะจ่ายวันหยุด หนึ่งวัน วันหยุด เราหยุดแบบไหน ถ้าเราหยุด ไม่ว่าคุณจะหยุดวันไหน ทุกวันเราต้องออกไปดื่มร้าน เราต้องไปร้านกาแฟ เป็นเรื่องปกติของพวกเราสองคนเนาะ ลุงแกจะไป คือแกจะไม่ให้ ถ้าจะพูดถึงว่าทำไมแกถึงชอบออกไปนอกบ้าน เพราะว่าหนึ่ง แกชอบออกไปนั่งข้างนอก แล้วแบบหนึ่งมันก็ไม่ต้องมาทำให้เราวุ่นวายเนาะ ก็เหมือนมันก็ดีอย่างความคิดของแก แต่ว่าบางคนบอกว่า เอ้า ทำไมไม่ประหยัดเงินอะไรอย่างเงี้ย มันประหยัดไม่ได้หรอกค่ะ ต้องกินต้องอยู่ต้องใช้เนาะ ถ้าเราออกไปแต่ละครั้งเราจะใช้เงินครั้งละ เฉพาะกาแฟ 500 ถึง 600 เนาะ แล้วแต่ว่าเราจะกินเค้กอะไร นี่แหละค่ะ เฉพาะร้านกาแฟนะ อย่างอื่นก็คือกับข้าวก็คือไม่เกี่ยว เราจะใช้อาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์ละ 5,000 เนาะ เราจะใช้เงินอาทิตย์ละ 5,000 นี่ต่ำสุดอาทิตย์ละ 4,000 ถึง 5,000 บาท แล้วขอความคิดเห็นหน่อยว่าถ้าเราไปอยู่เมืองไทยน่ะ เราจะใช้เงินวันละเท่าไหร่
บรรยากาศดีมาก กางร่ม พ่อใหญ่บ่อยู่ ไปงานวันเกิด กินคนเดียวแซ่บคือเก่า ตำแตงกินยังไงแซ่บเนี่ย ข้าวก่ำ นึ่งข้าวกิโลหนึ่งนี่แหละนึ่งแล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้เนาะ แตง ตำแตงกินกับแตงมันก็ไม่ได้เลยเนาะ แซ่บ มาเด้อ แดดลอย ง่ายง่าย อยากนั่งตากแดดแต่ว่าแดดมันแรงเกิน บ้านนี้ ไม่ไหว ตอนนี้เป็นเวลา สิ 3 โมงแล้วมั้ง แซ่บ ขอถามพี่น้องหน่อยว่า อยู่เมืองไทยอ่ะ เราต้องใช้เงินวันละเท่าไหร่ถึงจะอยู่ได้ ขอความคิดเห็นจากประเทศไทยเนาะ ค่ากับข้าวอ่ะ วันละเท่าไหร่ อยู่นี่ อาทิตย์ละ 5,000 ค่ากับข้าวเดือนละ 20,000 อ่ะ มาถามความเห็นพี่น้องอยู่เมืองไทยไง ว่าใช้เงินกันยังไงเนาะ เศรษฐกิจแบบนี้ว่าอยู่เมืองไทยใช้เงินกันยังไง ติบข้าวน้อยๆ กินบ่เบิดหรอกพี่น้องเอ้ย ติบข้าวนี่ได้มาจากบ้าน มาจากตลาดลาวเนาะ ซื้อมา 5-6 ปีแล้วมั้ง กิน ดูล่ะ สองคนก็กินบ่เบิด นั่นแหละค่ะ มาถามความคิดเห็นเนาะ ว่า อยู่เมืองไทยใช้เงินกันแบบไหนเนาะ ว่าเบิดบ่ ถ้าอยู่บ้านนอกนี่เดือนละหมื่นหมดไหม หรือว่าอยู่ในเมืองหลวงนี่เดือนละกี่หมื่นถึงจะพอเนาะ อยากมาถามไง อยากรู้ไง มีหลายคนบอกว่า เขาใช้เงินอยู่เมืองไทยเดือนละ 30,000 บางคนไม่พออะ ป๊า เหลือ 30,000 เยอะนะ เนาะ ถามเพื่อพี่น้องมาแบ่งปันความรู้กันเนาะ แดดเริ่มสีบดๆ แล้ว อันนี้มุมโปรด สวนผัก จะนั่งอยู่แบบนี้แหละ ว่าสิพาออกไปทะเล เสียงมอไซค์ หน้าร้อนมอไซค์ดัง สนั่น เผ็ดพี่น้อง กินไก่ให้มันหมด ไม่มีใครกิน ลุงแกก็ไม่กิน ไก่แปดชิ้นนะ อืมอร่อย โอเคค่ะพี่น้อง นั่นแหละฝากมาถามว่า อยู่เมืองไทยใช้เงินกันวันละเท่าไหร่ เดือนละเท่าไหร่ ฝากถามเนาะค่ะ อยากรู้ จะได้เก็บเป็นความรู้ว่าเมืองไทยกับบ้านที่เนี่ย ค่าใช้จ่ายเท่ากันไหม หรือว่ามันประหยัดกว่า เรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะว่า ใช้เงินกันแบบไหนเนาะ โอเคค่ะพี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ